เรามาดูพิษของเขื่อนชโลธรนะครับ รถติดทีหนึ่งสามสี่กิโล ยาวไปทั้งเมืองติดทั้งเมืองเลย ไม่น่าเชื่อ กระแส fever เขื่อนตอนนี้ เอาซะเมืองเกาะโพรถติดยิ่งกว่ากรุงเทพอีก ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อะไรจะ fever เท่ารัชโลธรไม่มีแล้ว ใครไม่มาเกาะโพตอนนี้ถ้ามาเห็นแล้วจะตกใจ ทำไมรถติดกว่ากรุงเทพ ไม่เชื่อต้องเชื่ออ้าวไปได้เลยครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ว่าสภาพตอนนี้รถติด